สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องชาวไทยทั่วโลกมื้อนี้ก็มาพ้อกันอีกแล้วพี่น้องมื้อนี้ก็จะไปงาน antique เนาะที่นิวยอร์กนิวยอร์กใช่ไหม
เออใช่ครับ
เมื่อวานนี่ไปลินคอนไปลินคอนก็กะอันเฮ็ดวิดีโอให้เบิ่งอยู่ดอกจักหน่อยพี่น้องเพราะว่าบ่มีเวลาสิถ่ายหลายนะลางเทื่อไปถ่ายของของเขาก็บ่กล้าถ่ายนะย้านเขาว่าเพราะว่าก็เคยถืกว่าอยู่ตอนไป car boot sale เขาบอกว่าเธอมาถ่ายร้านฉันทำไมเพิ่นว่า เธอเธอขออนุญาตฉันหรือยังเธอมาถ่ายร้านฉันทำไมเพิ่นว่าจั่งซี้เนาะแต่ก็ตั้งแต่มื้อนั้นก็กระจือว่ามันอิหยังอะโลดนะกระจือบ่บ่ค่อยกระถ่ายคันถ่ายก็ถ่ายไกลๆเอานะพี่น้องบ่กล้าไปถ่ายไกลๆนะย้านเขาว่านะมันเพราะว่ามันเป็นสิทธิส่วนบุคคลของเขานะอยู่นี่มันสิยากแหน่จักหน่อยตรงนี้หรือเปล่าแอนดี้ เฮีย
What's that, sorry?
เฮียเอาเนาะ
Yeah, next left. This left.
อืม yeah
This left. Okay.
เอาใกล้จะฮอดแล้วพี่น้องมื้อนี้บ่ได้ไปเช้าเมื่อวานนี้ไปเช้ามื้อนี้บ่ได้ไปเช้าไปเช้านี่เสียเท่าใด
Good.
The first time fifty pound บ่ or forty
Yeah, up to to get in early,
อืม
before nine o'clock, I think. Unofficially, they don't write it down anywhere on a sign.
อืม
Fifty pound
ประมาณ
Each. Per person.
ห้าสิบปอนด์
Wow.
ต่อคนหนึ่งนะ
What's that then?
ถ้าสมมุติว่าสองคนก็ร้อยหนึ่งค่าเขาค่าเขาไปซื้อของพี่น้อง
What's that? Num pan bed?
No no
Yes?
one hundred yeah หนึ่งพันแปดสองคนกะแพงอะนะพี่น้องก็เลย ไปสะเก้าโมงเก้าโมงเท่าไหร่ fifteen บ่
Well,
fifteen pound when you go nine o'clock
twenty pound each after nine. And then after ten, it's something like ten pound.
ยี่ เก้าโมงก็ยังยี่สิบปอนด์อยู่คนละยี่สิบปอนด์พี่น้องค่าเขาแพงแห้งนะค่าเขาไปซื้องาน antique กันนะแต่กี้บ่ค่อยได้ไปงาน antique หรอกส่วนมากจะไป car boot sale ห้าสิบ p ปอนด์หนึ่งจะสิกระจมแล้วนะแต่ซุมื้อนี้ต้องไปนะพี่น้องเพราะว่า อันหาแนวทาง หาแนวทาง
I suppose for one time, if you do it one time, it's something you you might enjoy.
อืม อืมกะไป เบิ่ง
You've done it, but to keep on paying that money is just silly, isn't it?
อืม มันก็ แพง
But then it's business, isn't it?
อืมถ้าสมมุติเราไปซื้อมาขายจังซี่กะเป็นแต่ไปซื้ออยู่นะพี่น้องก็บ่ได้เอาแนวตั้งกล้องมาดอกมันหนักกระเป๋าก็เลยเอามือเอามันก็สิสั่นแหน่จักหน่อยเด้อพี่น้องล่ะเนาะเดี๋ยวคันคันมีโอกาสก็สิถ่ายเบิ่งดอกว่าว่าแวมๆเนาะพี่น้องเนาะแต่หม้องนี้เขาก็ไปดูอยู่ดอกหม้องนี้นะเนาะถ้าไปเบิ่งพี่น้องว่ามันสิเป็นแนวใดคนสิหลายบ่มื้อนี้มันก็เลี้ยงแกะพี่น้องโอ้ยเหม็นอีชิวเอาซะมันเอา
I just said I think it's the brakes.
อืมเหม็นอันผ้าเบรกพี่น้อง
Mm.
เบิ่งแกะ อันนี้ก็เบิ่งคิวยาวแฮงพี่น้อง คิวยาวเหยียดเลย คนคือสิแตกออกมาเบิดนะแนวส่ง Black sheep have you any wool? แกะหน่อยไปตาฮักเนาะพี่น้อง แฮงพี่น้อง ตรงนี้เป็นสนามบินเก่าเห็นเครื่องบินอยู่ปะ อันนี้เป็น museum museum เนาะนี่ พี่น้องคิวคิวยาวแฮงท่านไปหอดใส่อยู่
But like, I wouldn't say there's the best table I've seen at Steel Price. You know, like I think you probably find
Yeah, that's what they hope for, isn't it?
I think buying Buying.
Yeah, Hannah said to me. Yeah, Hannah said she put up her house.
คนหลายหลายย่างไปก็สิตำกันตาย
We'll be back.
Yeah. Haven't seen you in God knows how long. No, I have, I haven't left Ireland in
Thanks,
Yeah. Totally.
Lovely one in my office room.
You're the cow. Yeah.
แดดออกก็เจ้าแตกออกมาซื้อของพี่น้องหม้องนี้มันเป็นสนามบินเก่าเนาะสนามบิน อาร์ เอ เอฟ นะพี่น้องมันก็กว้างมันก็จะไปอีกตึกหนึ่งคอกหมูคนหลายแฮงตอนนี้ก็สวยเติบแล้วพี่น้องบ่ฮู้ว่ามันจักโมงบ่ได้เบิ่งนาฬิกาย่างมาเมื่อยคักเมื่อยย่างบ่ออกฮอยแล้วพี่น้องเอ้ยคนหลายหลายมันมันกว้างนะมันกว้างแต่ว่าทางผีทางออกเนี่ยกว้างแฮงแต่ว่ามื้อนี้คนมาขายหลายบ่ก็หลายเติบอยู่ผู้หญิงเขาจ่มคนขายจ่มว่าโอ้ยมื้อนี้บ่มีเวลาพักเลยว่าซั่นว่าไปไปบางร้านนะพี่น้องเอาเงินจนแบบบ่มีเวลาพักเลยว่าซั่นว่าเขาเจ้าจ่มขายดีเป็นบางร้านพี่น้องบางร้านก็ขายบ่ดีดอกแนมเบิ่งทรงเฟอร์นิเจอร์เก่าเฟอร์นิเจอร์เก่าเก็บเที่ยงแล้วตอนนี้คนก็เริ่มเมื่อละคนเริ่มเมื่อเพิ่นละ
Go round again.
เออ
Round and round.
เขาเริ่มเก็บกันแล้วพี่น้อง ขายสากกระเบือยันเรือรบเนาะ ขายเก่าเก่าก็ขายก็มีนะพี่น้อง เฟอร์นิเจอร์แบบเก่าอีหลีอีเหลือก็มี เครื่องดูดฝุ่นแบบโบราณ โบราณอีหลีหม้องข้างหลังเป็นถุง เฟอร์นิเจอร์ พรมพรม สิเมื่อแล้วได้บาดนี่ สิเมื่อแล้วพี่น้อง ข้อยเลยบ่มีเวลาได้ถ่ายวิดีโอดอก ค่าซื้อของอยู่นะคันสมมุติว่าถ่าย เข้าไปถ่ายอยู่ในร้านเขาเดี๋ยวเขาสิหายหัวข้อย ข้อยก็เลยบ่ได้ถ่าย วิดีโอนะเดี๋ยวข้อยสิมาถ่ายแบบให้เบิ่งรวมๆเอาเด้อพี่น้อง บ่กล้าเข้าไปใกล้ร้านเขาดอกย้านเขาด่า เนาะก็สิเป็นประมาณนี้ล่ะ อู้ซุ่มซุ่ม ซุ่มก็มีบ่แม่นซุ่มแหมเขาเอาซุ่มมาเฮ็ดไอ้ โคมไฟแหม เบิ่งนี่ผู้ใดเขาเอ่อซื้อของหลายๆเขาก็สิมีรถเข็นแบบจั่งซี้ อันมื้อเช้านี่แดดออกอยู่ สวยมากก็ครึ้มพอครึ้มลงปุ๊บนี่หนาวแรงพี่น้องครึ้มแล้วก็หนาวเลยนะโอ้อิหยังล่ะนี่มื้ออื่นก็มีอีกมื้อหนึ่งแล้วผู้ใดสิมาอยู่นิวอร์กนิวอร์กนิวอร์ก <laughs> อยู่นวกวันมื้อนี้กับมื้ออื่นเนาะแต่ว่ามื้ออื่นข้อยบ่ได้มาดอก เพราะว่าอันพ่อน้องเจสสิก้าเลาสิไปขายของอยู่ อ่าเลดฟอร์ดเลดฟอร์ดเลดฟอร์ดโอ้เบิ่งรถม้าพี่น้องรถเข็นรถเข็นสมัยโบราณเห็นอยู่บ่นี่รถเข็นสมัยโบราณเข็นเด็กน้อยคนเริ่มสิเบิดล่ะ ค่าเข้าก็แพงมหาโหด เขาที่แรกน่ะคือเว้าให้ฟังห้าสิบปอนด์แล้วก็ยี่สิบปอนด์แล้วก็ห้าปอนด์ห้าปอนด์นี่สิบโมงคันเก้าโมงนี่ยี่สิบไม้ตีกอล์ฟแบบเก่าก็มีเดะ